สวัสดีครับเพื่อนครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ ก็วันนี้ วันที่ 6 มีนาคม 2567 ครับ ก็อย่าลืมครับ วันนี้ เรามีนัดกัน มาเชียร์ทีม ชาติไทยครับ ช้างศึกไทยนะ จะเตะ ฟุตบอล รอบ 2 ครับ กลุ่ม C ฮะ กับเกาหลีใต้นะ 19.30 น.ที่สนามราชมังคลานะฮะ ก็ เราเคยไปเพิ่งไปเสมอกับ เกาหลีใต้ที่ประเทศเข้ามานะ 1-1 เอาง่ายว่า หักปากกาเซียนนะหักปากกาเซียนแบบโอ้โหโดยสิ้นเชิงฮะเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกฮะ <laughs> เพราะว่าโอ้โหแบบสุดยอดฮะลูกที่ตีเสมอโคตรสุดยอดเลยโคตรชื่นชมเลยช้างศึกทุกท่านนะฮะ ก็ผมชื่นชมโค้ชนะ โค้ช มาซาตาดะนะอิชิติเนี่ยโค้ชเขาแก้เกมดีมากฮะ แล้วเด็กๆน้องๆก็เล่นดีทุกคนนะสุดยอดนะฮะเนี่ย ตอนนี้ก็ วันนี้จะชี้ชะตาฮะ ว่าจะยันเสมอได้ไหมเสมอก็เหมือนชนะนะเสมอเกาหลีอ่ะแต่ผมอยากให้ชนะนะ เสียงเชียร์ดีวันนี้อยากให้ชนะมากนะฮะไทยเราก็แข่ง 3 นัดแล้วฮะชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นะ เท่ากับจีนนะไทยเราเนี่ยเท่ากับจีนนะฮะ แต่เกาหลีเนี่ยชนะ 2 เสมอไทย 1 ไม่เคยแพ้เลย ก็มาวันนี้เดี๋ยวก็รู้กันนะวันนี้ อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยฮะ 19:30 น.นะ น่าจะมี ถ่ายทอดสดนะน่าจะมีนะน่าจะมีรอดูแล้วกันรอเชียร์ทีมชาติไทยเรานะฮะ มันก็อันนี้คือข่าวดี ว่าทีมชาติไทยสมัยมาดามแป้งเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดโคตรชื่นชมนะ แต่มันก็มีข่าวข่าว เขาเรียกว่าน้ำลดตอผุดข่าวข่าวจาก สมาคมฟุตบอลไทยเนี่ย ชุดเก่านะที่เขาทิ้งหนี้สินไว้อะประมาณ40กว่าล้านมั้งทิ้งหนี้สินไว้ อ้างว่าขาดทุนขาดทุนขาดทุนรายได้จากไทยลีกเยอะแยะมันขาดทุนได้ไงผมไม่ทราบนะ แล้วก็มี ข้อครหานินทาเยอะแยะไปหมดกับชุดเก่านะชุดบริหารชุดเก่านะ ขออนุญาตเอ่ยนามโดยคุณอะไรคุณสมยศใช่ไหม มีการตั้งเงินเดือนตัวเองโดยไม่ต้องผ่านการประชุมนู่นนี่นั่น เงินเดือนคุณสมยศก็ตั้งเงินเดือนตัวเอง 500,000 บาท แล้วก็ได้เงินจาก บริษัทไทยลีกอีก500,000ก็เป็นล้านหนึ่งอ่ะเดือนละล้านอ่ะเฉพาะคุณสมยศนะแล้วก็ พวกกรรมการนู่นนี่บาๆก็ตั้งเงินเดือนให้ไปขุดเองแล้วกันขี้เกียจเหลาเอาง่ายว่า อันนี้เรื่องจริงที่เขา ว่ามามาดามแป้งเขาก็ไปขุดมานะแต่เขาก็ไม่ได้ประจานกันนะเขาแค่มาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ สาเหตุที่สมาคมขาดทุนนี่เงินมันไปไหนหมด เงินจากไทยลีกเงินจากนู่นนี่นั่นโฆษณา เงินจากสปอนเซอร์มันไปไหนหมด สมาคมฟุตบอลทำไมหนี้สินเยอะแยะมาดามแป้งมาเป็นนายกคนใหม่ต้องมาสะสางนี่แต่ผมชื่นชมนะ มาดามแป้งเขาก็ ไม่ได้อวยเขาหรอกเขา สุดยอดฝีมือผู้บริหารประกาศไม่รับเงินเดือน ไม่รับเงินเดือนด้วยทำงานกูทำงานเดียวกูจ่ายอย่างเดียว คือ คนมีจิตใจที่ว่า เสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติ นี่ผมขอชมนะชื่นชมมาดามแป้งมากสมควรแล้วครับที่ได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเรานะครับก็ชื่นชมมาดามแป้งฮะก็รอดูผลงานครับผลงานดีวันดีขึ้นนะดีขึ้นเรื่อยๆก็ว่าไปนะฮะ อีกข่าวหนึ่ง ไม่เล่าไม่ได้เก็บตก กามินชาลี กามินเมื่อวานก่อนจะไม่ไปไลฟ์สดให้บอสธนวัฒน์นะพี่ธนวัฒน์ขายน้ำพริกนางงามนะโอ้โหไลฟ์สดก็สนุกสนานใส่ชุดไทย กับ แน็กชาลีน้องแน็กเราใส่ชุดไทยทอดไข่ทำนู่นทำนี่กินเก่งไอ้กินน้ำพงน้ำพริก เอาไปมาครับชั่วโมงเดียวครับ ขายน้ำพริกนางงามมาที่ขายดีอยู่แล้วเนี่ย ทะลุเป้าฮะ บอสบอกว่าถ้าได้7 ล้านจะพาไปเที่ยว ภูเก็ต ทั้งชุดเลยทั้งชุดทีมชาลีเลยเอาไปมาขายได้8 ล้านครับ8 ล้านบาทครับเพื่อน บอส ธนวัฒน์บอกโอเคเลยครับก็เดี๋ยวหาคิวแล้วจะพาไปเที่ยวภูเก็ต ทั้งชุดเลยแล้วคุณธนวัฒน์นะ ผมก็เป็น FC เขานะเขาเป็นคนชัดเจนคนนี้ คนฝ่ายประชาธิปไตยนะฝ่ายเราอะเอาง่ายฝ่ายประชาธิปไตยคนเนี้ย เคยออกมาคอเอา รัฐบาลเก่าๆเยอะแยะแล้วเป็นคนที่ว่าชัดเจนในตัวตนคนที่ฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเกินร้อยฮะเกิน150อะ เขาก็เดี๋ยวพาทีมงานของกามินกับชาลีไปเที่ยวภูเก็ตเที่ยวภูเก็ต แล้วก็ ว่ากันไปเราก็รอตามข่าวนะเพราะว่าเอ็นดูอ่ะเอ็นดูสองคนนี้มากอย่างกำลังทอดไข่อยู่ ชาลีก็ทอดไข่อึบ แล้วไอ้ผ้าขาวม้าผูกเขาอะนะผ้าผูกเอวเขานะชุดไทยนะมันปลิวไงมันจะไปเข้ากระทะกามินก็มาจับผ้าขาวม้าปุ๊บ มันก็ไอ้น้องเน็กมันก็ทะลึ่งยังจะมาจับมะละกอฮอลแลนด์เขาได้ไงมันก็เป็นมุกขำๆกลายเป็นไวรัลเลยทั่วอินเทอร์เน็ตเลยว่าไปจับกระเจียวอ่ะตรงๆอ่ะ ไอ้แน็กชาลีเขาก็ขี้เล่นเขาก็คุยแซวกันนู่นนี่นั่นชาลีอ่ะน้องขี้เล่นอยู่แล้วก็ออกมาแซวมาอะไรมะละกอเขาหวงนะอะไรเงี้ย กามินก็ออกมาไลฟ์ขอโทษขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจหนูแค่อยากปกป้องชาลีไม่อยากให้ผ้าไปถูกไฟนู่นนี่นั่นขอโทษแต่ว่าก็ขอบคุณมือหนูที่ไปจับ <laughs> ก็เลยขำๆไงก็มาไลฟ์สดกันแล้วก็บอกว่า ดิฉันก็อายุ 31 แล้วนะ ไม่อยากแต่งงานเกิน35 ปีอายุนะว่าอายุมากอายุเขาเท่ากันนะ31 ปีนะ31 ปีสองคนเนี่ยถ้าอายุเท่ากันเขาก็เลยว่าอยากแต่งงานประมาณว่าแบบ โอ้แบบเปิดทางสุดๆนะครับแบบ ชัดเจนเนี้ยคนเกาหลีเป็นคนชัดเจนนะ ผมชื่นชมนะคนเกาหลีเขา เป็นคนชัดเจนเขาไม่โกหกตัวเองเขาบอกรักก็รักชอบก็ชอบเพราะว่าเขาบอกว่าเขาชอบแล้ว I love you Charlie I love you Charlie <laughs> ทำเอา พวกด้อมๆทั้งหลายนี่โอ้โหตายแหกอย่างผมอะอายุ57แก่ๆเนี่ยผมยังเป็นแฟนเลย แฟนคลับชาลีกับกามินดูแล้วมันมีความสุขเพื่อน มันเหมือนให้ความสุขมันให้พลังบวกอ่ะคนเรารักกันนะให้พลังบวกแล้วคนเกาหลีเขาไม่มีเฟกนะเขาไม่สร้างภาพ เขาชัดเจนในตัวตนเขาบอกชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ชอบ เขาเป็นคนชัดเจนผมชอบเด็กคนนี้ มีอนาคตฮะน้องกามินมีอนาคตแล้วก็เป็นผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญในโลกนี้ มันเป็นฟ้าลิขิตชะตาฟ้าลิขิตให้เขามาเจอกัน แล้วหน้าตาเหมือนกันแล้วเคมีตรงกันชอบเต้นเหมือนกันบ้าๆบอๆเหมือนกัน แบบทะลึ่งเหมือนกัน นิสัยเหมือนกัน ก็ขออวยพรให้น้อง ลงเอยกันเร็วๆกันแล้วกันจะได้มีลูกมีเต้าเพราะว่าชาลีบอกว่าขอสัก5 คนขอลูกสัก5 คน ก็ว่านไปครับสนุกสนุกขำๆออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ คอมเมนต์ด้วยอยากให้คอมเมนต์เหลือเกิน สวัสดีครับ